อ่ะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แม่เดี๋ยวมาดูคูต้า ตัวแอร์นะครับเย็นเจี๊ยบ นี่ น่าจะปั่นหวานกบถั่วเขียวนะครับผม แม่อยากทราบงบเขาเหลือเกิน สวยมาก แฮคันนี้ แอล สี่เจ็ด นะครับโอ้เปิดเพลงด้วย
นี่ครับขอสอบถามหน่อย ปั่นไล่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยแปดสิบบาทครับ
ปั่นไล่ร้อยแปดสิบบาท อยู่ได้ไหม
ร้อยแปดสิบบาท
เรียน
ติดติดมาเท่าไหร่พี่ตัวแอร์
ของนาบุญนะครับของนาบุญอ่ะ
สมนาบุญเท่าไหร่พี่เนี่ยครับ
หัว
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
แอล สี่เจ็ดนะครับ
หัว
โอ
หัว้ของรถเกี่ยวอ่ะพี่
ติดตู้นี่ ใช่ครับที่ว่าเขาลงลงในเพจ
นาบุญ เก้าหมื่นนะครับ
อ๋อ
เก้าหมื่นติดติดเลยนะครับ
ของนาบุญ
อันนี้ภายในผมไม่ได้แต่งมันมาอย่างนี้
อ๋
ภายในก็คือ
อ
ตู้มาเลยเหรอพี่
ปกติ
ยกใส่รถเกี่ยวได้ไหมพี่
อันนี้มันมันเป็นของห้าสิบแรงอ่ะที่ที่เขาเขาลงในในเพจอยู่
เก้าหมื่น
ใช่ที่
เก้าหมื่น
อ๋
เขาติดห้าสิบแรงอ่ะ
บาท
อ
เย็นไหมพี่เย็นยันไข่นะ
ใช่
เย็นยันไข่เลยโอ
อ่ะอันนี้อันนี้เขาหวานอะไรนะเบะเนี่ย
้
วันทัวร์
สุดยอด
หวาน
เกี่ยว
อ๋อว่าแล้วว่าตัว
ถั่วเขียวอ๋อ
ไม่อยู่ตรงไหนนะพี่ อ้อมอยู่หน้ารถเนี่ย
โอ้ ใส่ดอก อันนี้ด้วย
เปิดฝากระโปรงดูได้อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวดูคอมแอร์หน่อย ตกใจไหมพี่มากันลุบลับลุบลับตกใจไหมเนี่ย
ผมก็ไปขับรถแข่งมาเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวเหรอ
ตกตกรอบ
อ๋อ
อยู่หน้ารถนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดหน้ารถให้ดูนะครับดูน้องแม่หน่อย
เลยมาทำงานให้เขาก่อน อ๋อ
อยู่ตรงไหนพี่คอมแอร์
เก้าหมื่น
อ๋อนี่เขาวางไว้ทางบนนี่นะครับ เอาเอาคอมแอร์มาซ่อนไว้นี่
ติดมากี่กี่ปีแล้วพี่
สองปี
เข้าปีสามนี้
อ๋อเข้าปีสามนี้ คุ้มไหมเนี่ย
ผมอยู่พี่ขับเอง
เนาะ แบบเพลินเลยแหละ
เราไปเรื่อยๆ
ไม่ร้อนนะครับสมบูรณ์พัฒนา
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ยังไม่มีใช่ครับ
นี่แหละพี่ของนี่แหละสมบูรณ์พัฒนา
ใช่ครับ
อ่าสมบูรณ์พัฒนานะครับนี่ ตัวแอร์สุดยอด
เขาก็ทำดีเหมือนกันเนี่ยไม่ไม่มันไม่แพ้ประโคนอ่ะ
ครับ
เขาทำบูทไว้ข้างหลัง
อ๋อ
เวลาเราก็สเปรย์เราก็ยกหัวขึ้น
หวานถั่วเขียวนะครับ ตู้แอร์ แอล สี่เจ็ด โรตารี่
ภายในมันไม่ได้แต่ง
ครับปั่นสบายนะครับ
หรือมันเลอะด้วยเนาะ
ไลลา
ภายในอ่ะ
ร้อยแปดสิบป่ะพี่ปั่นไล่ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบป่ะพี่ปั่นปั่นอย่างเงี้ยนะปั่นแห้ง
แต่เกิดปั่นน้ำก็ปั่นสองร้อย
อ๋อปั่นน้ำปั่นสองร้อยแต่ปั่นแห้งงี้ร้อยแปดสิบอืมนี่นะฮะ
อ่าใช่
โอ้สุดยอด
ขับรถแข่งตกรอบ
<laughs> ไปขับรถแข่งคูโบต้ามาเมื่อกี้นะครับ
ได้ไม่รู้น่ะไม่ได้อยู่ดู
อ๋อโอเคสวยนะครับคันนี้ เห็นเขาปั่น อยู่อ่าตรงทับคอนะครับตรงนี้
มาก ครับผม
อ่าขอบคุณด้วยนะครับที่พี่เขาเปิดให้ดูนะครับผม
ใช้ได้อยู่ทำเป็น
ไป
เราได้ใช้แน่นอนครับ เก้าหมื่นบาท
บุญ
แย่แล้วราคา
หมดปัญหาเรื่องขี้เถ้าเข้าตา จมูกตัน เพียงกำเงินมาเก้าหมื่นเท่านั้นแต่ไม่รู้ตอนนี้เขาต่อเท่าไหร่นะครับ กระจกนี่ดูครบทุกบานหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ติดซะเยอะเชียว อ่ามันกลัวร้อนนะเย็นเจี๊ยบ เนี่ยปั่นได้ทั้งวันจนรถพังกันแหละ เครื่องยนต์แรงนะครับ <laughs> ช่วงล่างแข็งแรง วงเลี้ยว ข้ออ่าวงเลี้ยวแคบคล่องตัวนะครับโอ้โหสุดยอด
วิวแล้วก็ใช้แบบชิวๆ ว่าเนาะ
โอ้นี่นะรอยเขาไถ ไถแบบดินเปียกๆนะ แล้วเขาก็ปั่นกบเลยนะครับ แบบนี้เลย เม็ดมันผมเห็นเม็ดอยู่เมื่อกี้นะทุกคน นี่ นี่นะ ไม่รู้ว่ามันลงลึกเกินไปหรือเปล่า เขาน่าจะเคยทำอยู่นะครับ นี่ มาแล้ว ใครชอบสไตล์นี้ก็ อ่าลองไป search หาดูนะครับ สมบุญพัฒนานะครับอ่าเจ้าของตู้แอร์ นะคนที่ทำตู้แอร์นะครับอันนี้ผมก็ไม่มีเบอร์โทรเขานะครับไม่มีน่าจะไป search หาตาม Facebook น่าจะเจอนะ อ่าถ้าใครชอบแบบว่าสไตล์เย็นๆนะแบบว่า อ่าไม่มี <laughs> ไม่ต้องกลัวแบบขี้เถ้าเข้าจมูกเข้าตานะ นี่จัดสไตล์นี้ไปเลย ปั่นได้ทั้งวันครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ